สวัสดีครับผมทีมช่างบริษัท CTT Contractor นะครับ วันนี้จบงานแล้วครับ ครับหน้างานตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ครับหน้างานนี้นะครับจะเป็นแผ่นคอนกรีตผสมตะแกรงทางด่วนนะครับ ครับ ส่วนสเปคที่เราใช้นะครับจะใช้เป็นเสา I15 นะครับความยาว4เมตรเจาะลงพื้นดิน2เมตรนะครับ ครับพร้อมกับเทคานขนาด30คูณ30นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นคอนกรีตนะครับ ขนาด35คูณ2เมตร50นะครับจำนวน3แผ่น นะครับแล้วก็ต่อด้วยเป็นตะแกรง ทางด่วนนะครับความสูง1เมตรนะครับ ความกว้าง2เมตร50นะครับ ครับแล้วก็จะพาไปดูรั้ว step ที่2นะครับจะเป็น รั้วกำแพงกันดินนะครับ1แผ่น ครับส่วนด้านข้างนะครับพื้นดินมาต่างระดับกันนะครับ เลยจำเป็นต้องใส่เป็นตัวรั้วกำแพงกันดินนะครับ1แผ่น ครับเพื่อให้ระดับด้านหน้า กับด้านข้างเท่ากันนะครับ เพื่อได้ฉากทั้ง4มุมนะครับ ครับส่วนตัวด้านเป็นกำแพงกันดินนะครับ ส่วนตัวด้านนี้จะใช้เป็นเสา I15 นะครับความยาว5เมตรนะครับ ครับเจาะลงพื้นดินไป3เมตร นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นแผ่นคอนกรีต2เมตร50นะครับจำนวน1แผ่น พร้อมกับเทคานรัดขนาด30คูณ30นะครับ แล้วก็ต่อด้วยแผ่นคอนกรีตจำนวน3แผ่น บวกด้วยตะแกรงทางด่วนนะครับ นะครับตรงสวย เดี๋ยวจะพาไปชมทางด้านในนะครับ ครับส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านใน นะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อได้ครับบริษัท CTT Contractor ครับ ครับ เบอร์โทรนะครับ 0922584054 นะครับ โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ ไม่แพงที่ท่านคิดนะครับ พร้อมประเมินหน้างานให้ฟรีครับทุกจังหวัด ครับเดี๋ยวปิดท้ายครับมาดูตรงประตูบานเลื่อน5เมตรนะครับ ครับส่วนตรงนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับความสูง2เมตร นะครับความยาว5เมตรนะครับ ครับ คานประตูบานเลื่อนของเรานะครับก็จะเทอยู่ประมาณ45เซนคูณ30เซนนะครับความกว้างที่45เซน นี่ครับเลื่อน เหล็กตัวประตูของเรานะครับ ก็จะใช้เป็น นิ้วครึ่งคูณ3ซิงค์นะครับ หนา 1.8 นะครับ กันสนิมแข็งแรงทนทานนะครับ ครับสนใจติดต่อได้ครับบริษัท CTT Contractor ครับ สวัสดีครับ